สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับแม่ไอดีเจ้าจะไปใส่
สวัสดีค่ะ เอาเสื้อไปให้น้องอุ๋งอิง
เอฟ ซี ประเทศไทยบ่
ใช่จากพ่อซันนะ
ไป เอ่อพ่อฮักเกาหลีพ่อซัน
พ่อเกาหลี
ไป ประเทศไหนครับงามพี่น้อง นี่ครับพี่น้องไป ตามได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ไปให้ลาไปหนึ่ง อีลาอีลา เรากวนไปหนึ่งเดี๋ยวมา เอฟ ซี มันฝากไว้แม่หน่อยพี่แองจี้หมอนอิงทุกอย่างเพิ่นฝากไว้ให้ถือไว้นะ
ทั้งหมดสี่ตัวแล้วห้าตัว
ทั้งหมด ฝากเสื้อไว้ แม่หน่อยห้าห้าตัวทั้งหมด โอเคโอเคนะได้ได้อยู่นะเดี๋ยวถือถือให้ลาถือไว้หนึ่งให้ลาถือไว้หนึ่งถือตัวหนึ่งถือซื้อซื้อถ่ายรูปซื้อ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวที่พี่น้องครับ ครับพี่น้อง ครับไป แองแองจี้ใส่เบอร์ L ได้อยู่ อันนี้ครับพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเพิ่นด้วย
แม่ เดี๋ยวเอาเสื้อไปให้น้องพอดี เอฟ ซี เกาหลีเพิ่นเฮ็ดมาให้อ่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบางตามรายชื่อเพิ่นบอกว่าอัน แม่หน่อยจะเป็น เอ็กซ์ แอล แหละ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพ่อเอก L แองจี้ L อีหลา M
ครับพี่หมอน
กับบอลอิงอ่ะห้า
เอสก็ได้บอก เอส
มันมี M เล็กสุดเนี่ย เพิ่นเพิ่นเรียกมาผมก็โมโหนะแม่ หาตัวไป
ค่ะ
ไหนสี่อ่ะห้าโอเคแม่ถือหน่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นเรียกงามงามนี่แหละนั่นนี่แหละ
พ่อฮักเกาหลีค่ะพ่อฮักเกาหลี
จากเกาหลีประเทศอ่ะถือสู้ได้จังหน่อย
อ่า ขอบคุณหลายๆนะจ้าพ่อฮักเกาหลี ขอให้ร่ำให้รวย สวัสดีปีใหม่เด้อจ้าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ โอเคครับ
เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ
ให้แม่หน่อยรวยกับเก่าเด้อ แม่บ้านสวัสดีแม่ หักแกล้งเก่าครับนั่นแหละประเด็นมาให้ผมก็บูดอก
จ้า สวย
ใคร
ยายไร เอ็กซ์ แอล เนาะ
เออ เมื่อเราขึ้นล่ำบ่ ยังไล่เอแอล ไปแล้วเราขึ้นล่ำ โอ้ยังไป ไอ้เจ้ เพื่อนฝากให้แล้วเด้อ
ค่ะ
สวยมากเลยเบอร์ L โอ้ยพรพนาเพิ่นจากเกาหลี
เดี๋ยวนะคะ
<laughs> โอ้ยพรพนา
ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
สุดยอด นี่ครับพี่น้องบันนี้ก็มี มีแดนมีแดนเซอร์น้ำ เดี๋ยวแป๊บนึงเพิ่นเดินมาจากเกาหลีเดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็มีแดนเซอร์เห็นบ่ แดนเซอร์หกตัว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไปให้พ่อยุทธก่อน
เออให้ผมจะมาติ่ง สวยงามนะ ของเจ้าของเจ้าพี่ เอฟ ซี ฝากไว้ให้อยู่
แม่เตียง
<laughs>
แม่เตียง
ไปหาพ่อยุทธฟังคุณไปหาฟังคุณก็ได้
พ่ออยู่ฟังพุ่นเนี่ย
ไปไปหาไปหนึ่ง เอฟ ซี จากเกาหลีประเทศไทย
ไม่ได้เสียอีหล่าเพิ่นเอาให้พ่อกับแม่เตียงนำ
อ่ะอวยพรมาจากเกาหลี อวยพรมา
ครับขอบคุณครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
อวยพรปีใหม่มาเนี่ย
นะ
อวยพรปีใหม่
ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวย อย่าเจ็บ อย่าจน
มา ไอ้หอมอยู่ไหนหอมเสิร์ฟอ่ะ
ไผ่
ไอ้หอม
ฮะ
ไอ้ต้นหอมอ่ะ
หอม
หอม หอม ที่ที่มิวสิกอันที่เจ้าของแสดงเอ็มวีอันมีแดนเซอร์หกคนนั่นมาอีหลาไอ้บอเออทางนางเอกหน่อยนะ เอฟ ซี ก็จะเห็นมาให้ เนี่ยสวยงามมากนี่
โอ้ยทำไมโอ้ย
เพื่อนไว้ถ่ายตามลูก
สวยจังเลย
อ่ะเบอร์ L
สวย
เบอร์ L
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณมากๆนะคะ
มันมีมันมียูกิ มีรูปตัวเองด้วยเห็นไหมหันหลัง
เออใช่นี่ไง สวยแท้ โอ้ยสวยนะแล้วก็ชูใจกับน้องน้อง
ชูใจน้องเอมี่
ใช่
แล้วก็ยูกิ
แล้วก็น้องน้องน้องโยก
ยก ยก แล้วก็จันนี่
ก็ตามในรูปนี่แหละ
ใช่หกคนนี่ไง ใช่หกคน
เอฟ ซี ฝากมาให้เอาอวยพรด้วยนะ
ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
มีแค่ยี่สิบห้าตัวในโลก
เออ ใช่สวยมากเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยค่ะมันสวยอีหลี ใคร สวย นี่ มากเลย ใคร สวยเนาะ
เอาโอเค อ่ะ ยูกิ ยูกิ มิวสิกเออทางนางเอกหน่อยมีเราเต้นด้วยไหมหันหลังดิมีเราไหมมีเราไหม มา
มียูกิด้วย
เนี่ย เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี ทำมาให้
เบอร์ M ใช่ไหมลูก
ไม่เบอร์เบอร์ L เบอร์ L นะ
L ก็ได้ L จะได้
เดี๋ยวไปหนึ่ง อ่ะอวยพรว่า
ค่ะ
เพิ่น เอฟ ซี มันทำให้ยี่สิบห้าตัวในโลก
ขอให้คุณพ่อมีความสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จอนนี่พี่จอนนี่อยู่ไหน
อะไรนะคะ
จอนนี่อยู่ไหน
ตอนนี้
ไอ้หยกไอ้หยกก็ได้ไอ้หยกเต้นด้วยใช่ไหม
โยกฟ้อนอยู่ค่ะ อยู่ข้างบน
ไอ้หยกก็เต้นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคชูใจเต้นชูใจก่อน นี่ครับพี่น้อง กินข้าวไป แป๊บนึง ไม่ใช่น่าจะใช่ มันจะมีรูปชูใจ นี่ครับพี่น้อง ไม่ซ้อนนอนอยู่ หาหาชูใจ <laughs> เฮ้ย มีไอ้แก้มด้วยไหมเหรอ มีแก้มไหม
แก้มไหน
แก้มสเกาเดี๋ยวผมมีเนาะ เดี๋ยวผมมั่นใจเดี๋ยวไปเบิ่ง นี่ครับพี่น้องตามหาชูใจ งาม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  สวัสดีจ้าแม่
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่เลย
ยังไม่ได้แล้วอยู่บ่
ชูใจอยู่ไหนอะ
พี่ตุ้ยสวัสดีปีใหม่ค่ะ
รักนะรักนะรักนะ
มากอดก่อนโอเค
ไม่ได้ม้วนลาย
ขอบคุณพี่ตุ้ยที่คอย support น้องมาตลอด
จ้าจ้า จ้าจ้า
อุ้ย อากอดด้วย
ไป เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวให้นั่งคุบไว้นึง ฮะ มามา อีลาสวัสดีค่ะ มากับแม่โมยพรลูกสาวไงมันเกิดอีลาเดี๋ยวเอิ้นทางนางเอกหน่อยอีลาเต้นน้ำบอมมันนะ
ฮะ
เอิ้นทางนางเอกหน่อยมันนะอีลาเต้นน้ำบอ แต่งแต่งแบบด้านหลังมีไหม
แม่นจ้ะ
มีเอมมี่ด้วยไหม ยี่ห้าตัวในโลกแกเสื้อ
อ่า
เอฟซี ลาอัน เอฟ ซี น้องอุ้งอิงเพิ่นฝากไว้จากเกาหลีเอา เบอร์ M
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แล้วก็เอมมี่ฝากให้เอมมี่ด้วย
ฝากให้เอมี่ด้วย
อืม มีต้นหอมมีหอมมีชูใจมีเอมมี่มียูกิ
เนี่ยก็ตามเนี่ยแหละ
มีพี่จอนนี่
แม่ค่ะพี่สม
อ่าอวยพรพ่อพ่อฮักจากเกาหลีหน่อย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพ่อฮักเกาหลีมากๆเลยนะคะ ที่เอาเสื้อมาให้พวกหนูนะคะขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกได้พักพิงไปโดนๆนะคะเด้อ
เอา
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เห็นไหม ทำไมลูกสาวสวยจังเลยอ่ะ
เอา
เอาลูกสาวก็คือสวยแหละ
เอาก็ธรรมดาแล้วเนาะ เรามีออร่า สวยอยู่บ่พ่อ
ลูกมีความสุขนะลูก เฮงๆรวยๆรักเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
ฮักแข้งจ้า เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพ่อไหมครับ เมื่อเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ